สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องนะครับ การต่อมือถือเข้าไปดูบนจอวิทยุรถยนต์กันนะครับ <coughs> ทำไมต้องพูดเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคอนเทนต์ทุกอย่างของเรานะฮะจะอยู่ในมือถือเราแทบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเพลง หนัง คลิปต่างๆ ภาพถ่าย แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ แต่คราวเนี้ย ก็คงจะวุ่นวายลำบากไม่น้อยนะฮะ ถ้าเราจะต้องต่อมือถือเราเข้าไปที่จอรถยนต์ เพื่อที่จะดูหนัง หรือว่าดูบอล ดู YouTube ฟังเพลง เพื่อที่จะ standby หน้าจอ Face ไลน์ นะครับ โดยการใช้สายต่อ Connect เข้าไปนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้น ก็คือนะฮะเราเนี่ยจะถูกพันธนาการนะฮะด้วยสายดังกล่าวนะฮะมันทั้งเกะกะระโยงระยางนะครับรกรุงรัง ไปด้วยสายต่างๆเต็มรถไปหมด อีกทั้งยังต้องถอดเข้าถอดออกอีก จะใช้ทีก็วุ่นวายสักขนาดเนี้ยก็ ทำให้หลายๆท่านนะฮะถอดใจนะครับเลิกคิด ที่จะใช้ฟังก์ชันดังกล่าวนะฮะ นี่ขนาดเรายังไม่รวมถึงว่าโทรศัพท์แต่ละค่ายนะฮะบางคนมีมือถือหลายหลายยี่ห้อนะฮะไม่ว่าจะเป็น Android iPhone Windows Phone ใช้สายยังไม่เหมือนกันอีก โหยอย่างนี้ต้องมีสายกี่ชุดกันเนี่ยครับ ผมเองเป็นคนหนึ่งนะครับที่ผ่านปัญหาเหล่านี้มา แต่ด้วยความชอบเล่นนะฮะชอบลองชอบหาเทคโนโลยีใหม่ๆอยู่ตลอด ในที่สุดผมก็ได้พบทางสว่างนะฮะวันนี้ก็เลยจะมาแชร์ของดีๆให้กับทุกๆคนนะครับ โอเคมาดูกันเลยนะครับ ตัวที่ผมพูดถึงเนี่ยมันก็คือ Wi-Fi Display Sharer นะฮะ เป็นกล่องรับภาพและเสียงนะฮะจากมือถือ เข้าไปดูในจอรถยนต์ แบบที่ไม่ต้องใช้สายนะครับ ใช้ได้กับอ่า Android นะฮะ iPhone iPad iPod Windows Phone พวกนี้ได้หมดนะครับ แล้วก็ขนาดของมันเนี่ยก็เล็กกว่าฝ่ามือนะฮะน้ำหนักเบาติดตั้งง่ายด้วยตัวเองนะครับ ดีไซน์ก็ผ่านการทดสอบมาจากการใช้งานจริงนะฮะ คราวนี้ กล่อง Wi-Fi Display ตัวนี้ มันจะมีความจำเป็นนะฮะที่จะต้อง เชื่อมต่อผ่านช่องสัญญาณนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ หรือ เอ วี ดังนั้นรถยนต์ของเราเนี่ยมันจะต้องมีช่องสัญญาณดังกล่าวนะฮะจึงจะใช้ได้ แล้วก็ เจ้ากล่อง Wi-Fi Display เนี่ยมันจะทำหน้าที่นะฮะรับภาพและเสียง จากมือถือเป็นแบบ Wireless นะฮะก็คือแทนการใช้สายต่อ ซึ่งฟังก์ชันการทำงานแบบนี้มันมีอยู่ในระบบ อของ iOS และ Android แล้วก็ Windows Phone อยู่แล้วนะครับ ในระบบของ iOS เนี่ย ฟังก์ชันมันจะเรียกว่า AirPlay หรือว่า Screen Mirroring ส่วนใน Android นะฮะ มันจะเรียกว่า Miracast ถ้าใน Windows Phone หรือว่าใน Notebook อะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะเรียกว่า Wi-Fi Display นะครับ เรียกได้ว่าเจ้าตัวเนี้ยตัวเดียวนะครับ ครบรองรับทุกแพลตฟอร์มนะฮะ จริงๆแล้วก็เป็น อุปกรณ์ gadget ในฝันของผมเลยนะครับ เพราะว่ามันมันตอบโจทย์นะฮะ เพราะผมเองผมก็ใช้โทรศัพท์หลายๆแบบอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค ที่ผ่านมาเนี่ย พูดถึงแต่ข้อดี แล้ว มันไม่มีข้อเสียเลยเหรอ โอเค ข้อเสียมันก็มีอยู่บ้างนะฮะ ก็คือมันจะต้องทำให้เราเนี่ยฮะเสียเงินนะฮะ เพื่อซื้อมาใช้เพื่อตอบสนองกิเลสของตัวเองนะครับ ราคาก็พออ่าน่าคบได้ครับ สูงกว่าการที่เราซื้อสายสารพัดสายมาต่อนะฮะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าเราก็แลกมาด้วยคุณสมบัติ แล้วก็ความสะดวกสบายอย่างมโหฬารเลยทีเดียว โอเค คราวนี้ พูดมาก็ยืดยาวนะครับ มาดูตัวอย่างการใช้งานกันดี
เดี๋ยวรบกวนคุณการลองลองเลือกซอสให้ดูหน่อยครับว่ามันต้องเข้าไปถึงตรงไหนต้องผ่านตรงไหนบ้างอ่าฮะ
อ่าฮะ โดยปกติซอสของ
มา
ตัว Kenwood ตัวนี้นะฮะ เราจะต้องเลือกให้มันเป็น ลักษณะของ วิดีโอ
อ่าครับ
นะฮะคือช่อง อาร์ ซี เอ นั่นแหละตัวเอ
ครับ
วี in ที่เราต่อข้างหลัง
โอเค
นะฮะ พอเลือกปุ๊บมันก็จะทำการ launch ข้อมูลมาที่หน้าจอตัวนี้เลย
อ๋อเราเลือกขั้นตอนง่ายๆเลยก็คือเข้าเมนูปุ๊บก็กดปุ๊บมันก็เข้ามาเลย
นะ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
โอเค อ่ะ ก็พอมัน standby อย่างนี้ปุ๊บแสดงว่าเราต่อได้ถูกต้องนะครับเดี๋ยวรบกวนลองคุณการลองเล่นให้ดูเลยดีกว่าอ่าครับ
อ่านะฮะง่ายเลยครับผม นี่ครับเราก็เปลี่ยนหน้าจอนะฮะหลังจากการเชื่อมต่อเนี่ยเราต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ไปที่ตัวตัวเครื่องของมัน ซึ่งผมเปลี่ยนชื่อไปแล้วนะฮะ
อ๋อครับ
<laughs> ด้วยความรวดเร็วนะฮะความคล่องตัวสูง
<laughs>
อ่าผมได้เปลี่ยนชื่อไปแล้วเราเชื่อมต่อโดยใช้ Wi-Fi จากตัวมันเองนะฮะ
อ่าครับ
เราไม่ได้ใช้ Wi-Fi เน็ตบ้านนะฮะหลังจากนั้นแล้วเราทำการเลื่อนขึ้นมานะฮะเปลี่ยนจากคำว่า AirPlay เนี่ยให้เป็นชื่อของเราอ่า แค่นั้นเอง มันก็ทำการดึงข้อมูลแล้วเรียบร้อยนะฮะ ข้อมูลก็จะออกมาครบเราสามารถเล่นไลน์ได้นะครับผม
อืม
นะสามารถดูข้อมูล Facebook ได้นะฮะจากในนี้ได้เลย มันก็จะง่ายฮะแต่ที่แรมสุดๆนะฮะคือการเปิดเพลงครับผม คุณสามารถเปิดเพลงได้โดยใช้ ตัวนี้เลย ไปออกที่ลำโพงของเครื่อง
อืม
นะฮะมันช่างเลิศสมุดสุดนะฮะพอพลิกด้านเป็นจอเต็มอย่างนี้เลยนะฮะทับตรงนี้ไม่เลื่อนนะฮะทับที่จอเหมือนเดิมครับผม
ใช้เป็นรีโมทครับ
ใช้เป็นรีโมทถูกต้องครับผม นะฮะ นี่เลยครับผม
โอเค ก็ happy กับการใช้งานนะครับ
สุดยอดมากๆครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ถือว่าตอบโจทย์ครับผม
ครับครับ โอเค
โอเค
ปี สองพันสิบหก เลย โอเค เดี๋ยวพี่ผมยืมโทรศัพท์ ASUS ZenFone ZenFone สี่นะครับ อ่า โอเค พี่พี่ลองต่อให้ดูเลยก็ได้ อ่า โอเค ทู ปึ๊บ ใช่ไหมครับ คลิกที่ X-Link อ่า โอเค โอเค ก็ได้แล้วครับ คราวนี้เราก็เปิดแอป เปิดอะไรมันก็จะขึ้นตามที่เราต้องการเนาะ โอเค ยังไงขอบคุณพี่มากครับ ครับผม ครับ
พอต่อเสร็จนะครับ ให้เรามาที่เมนูใช่ไหมพี่ตรงนี้เนาะแล้วก็ เลือกเลือก
มาตรงนี้เลยก็ได้
อ๋อ S S R C ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าโอเค เราเลือก เราจะกลับไปเมนูเมื่อกี้ยังไงพี่
เราจะกลับไปเมนูเมื่อกี้เราก็
ที่ก่อนเลือก
กด
อ่า เลือกตรงนี้เสร็จแล้วกด ที่มันมีขาวเหลืองแดงตรงนี้นะ V T R นะครับปึ๊บ มันก็จะเป็นซอสที่เราต่อ input เข้าไปนะครับ คราวนี้ พอต่อเสร็จนะฮะ เราก็เล่นสมมุติว่าตัวนี้เป็น iPhone สี่ เอ ส
iPhone สี่ เอส
นะฮะ เราก็เข้าไปที่ setting นะครับ แล้วก็เลือกเปิด Wi-Fi ขึ้นมานะครับ มันจะค้นหาสัญญาณให้ดูตรงนี้นะฮะ X-Link นะครับ แล้วก็ต่อ X-Link อันนี้ก็ดูพี่ก็ดูอีกรอบนะ <laughs> โอเค
ครับผม
พอเสร็จเนี่ยครับกดปุ่ม Home ทีนึงนะครับ ให้ขึ้นเครื่องหมายถูกเสร็จเรากดปุ่มนี้ แล้วเราก็ลูดจากด้านล่างขึ้นมา มันจะเข้ามาสู่โหมด Control Center เนี่ย คราวนี้มันจะเห็น AirPlay ละ ถ้าเกิดว่าแถวเนี้ยไม่มีสัญญาณ AirPlay มันจะไม่ขึ้น นะครับ เราก็เลือก AirPlay ปั๊บ แล้วก็เลือกชื่อ X-Link อีกรอบหนึ่งนะฮะ แล้วเราก็เปิด อ่า ปกติการสะท้อนเนี่ยมันจะปิดอยู่ เราเปิดไปให้มันเป็นแดงอย่างนี้นะฮะ เสร็จปุ๊บมันก็ ถือว่าเสร็จสิ้น โอเค ก็ถือว่าใช้งานได้ เรียบร้อย โอเคขอบคุณครับ
ติดตั้งง่าย
<laughs> ก็เดี๋ยวพี่ลอง ก็จะลองต่อกับ Android นะฮะ ตัวเป็น Note ห้า นะฮะ เราสไลด์จากด้านบนลงมาให้มองหา Screen Mirroring นะครับ ถ้าไม่มีให้กด Edit หรือว่าแก้ไขนะฮะ มันจะอยู่แถวนี้ ถ้าแถวนี้ไม่มีอีกก็แสดงว่าเครื่องรุ่นนั้นจะไม่ support นะฮะ แต่ว่า Note ห้า เรา support แล้ว เราก็กด Screen Mirroring มัน search หาสัญญาณแล้วก็ tap อ่า เช็คสัญญาณแล้วก็กลับ โอเค เรียบร้อยครับ ลองเล่นดูได้ครับ
I focused on being prepared. I saved your life by bringing you here. I knew this day would come.
โอเคเรียบร้อยขอบคุณครับ